ครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAvel วันนี้มานำเสนอพระกรุนะฮะ พิมพ์นี้เขาเรียกพระนารายณ์หกกรนะฮะ ไม่ทราบประวัติการสร้างสักเท่าไหร่นะฮะ พระนารายณ์นี้มีความหมายถึงความเคลื่อนไหวในอยู่ในน้ำ เป็นพระนามหนึ่งของพระวิษณุ พระนารายณ์นี่เกิดจาก ในคัมภีร์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะกล่าวว่า มีพระปรพรหมเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งนะฮะ เมื่อพระนารายณ์รำพึงถึงการสร้างโลกทรงคำนึงถึงการปกปักรักษา แต่พระปรพรหมเป็นอารูปประเทศคือไม่มีตัวตน จึงไม่สามารถที่จะสร้างโลกได้ จึงได้แบ่งร่างออกมาเป็นพระวิษณุหรือพระนารายณ์ทรงพระนามให้ เมื่อพระวิษณุบรรทมหลับในเกษียรสมุทรก็ทรงสุบินถึงการสร้างสรรพสิ่ง พระวิษณุเป็นเทพผู้สร้างโลก อันนี้เป็น คัมภีร์การเล่าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะฮะ ก็ เป็นเรื่องเล่าต่างๆนานานะก็เกิดเป็นการสร้าง พระนารายณ์ ขึ้นมานะฮะ พิมพ์นี้ก็เป็นพระนารายณ์ที่แปลกไม่เคยเห็นนะแต่คุ้นๆนะฮะ มันจะมีแบบกลมนะฮะกลมแต่นี่เป็นเนื้อชินนะ สวยงามลักษณะสวยงามมาก เพิ่งได้มาเมื่อสองสามวันก่อนนะฮะ ค้นหาประวัติการ ตามหลักยังไม่เจอนะแต่ว่ารูปทรงสวยงามมากให้ดูด้านหลังนะเป็นเนื้อชิน ด้านหลังเป็นลายผ้านะ ถ้าเจอแบบนี้นะฮะ เป็นของดียุคเก่าโบราณเลยครับก็ไม่ต้องกลัวนะ เป็น พิมพ์หนึ่งในพระกรุของเมืองลพบุรีนะเท่าที่ศึกษามา ก็มันจะมีแบบว่าให้ดูรูปภาพที่เป็นแบบว่าเป็นที่เขา เล่นกันนะ พระนารายณ์หกกร องค์นี้นะฮะเขา เท่าที่ศึกษามานะฮะ ก็เป็นเนื้อชินเป็นพิมพ์หนึ่งที่พบเจอน้อยนะ ไม่ค่อยพบเจอเป็นแต่เป็นพระกรุของลพบุรี สมัยโบราณนะฮะก็ มาให้ศึกษากันดูเผื่อใครชอบนะฮะ เขาบอกว่าพระพิมพ์นี้จะเป็นพระที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มี พุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องมหาอำนาจความสำเร็จต่างๆนะก็ชนะศัตรูปลอดภัยนะ อุดมด้วยโภคทรัพย์ เขาเล่ามาเขาเล่ามาอย่างนั้นนะก็ ศึกษานะฮะ แต่ผมชอบศิลปะของอ่าพระนารายณ์หกกรองค์นี้มากนะฮะ ก็ดูมวลสารเนื้อหาก็สุดยอดเลยครับ นี่ ผิวดำมะเมี่ยมนะ แต่ถ่ายรูปด้วยกล้อง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ผิวจริงเป็นแบบนี้นะ ผิวเมี่ยมเลย ด้านหลังเป็นลายผ้า มีคราบ กุ เป็นเขาเรียกอะออกไซด์นะฮะ เป็นคราบเนี่ยความโบราณของเขานะฮะ ก็ดูง่ายนะฮะ ศึกษานะ ก็มานำเสนอให้เป็นข้อมูลลงใน YouTube เผื่อท่านใด มีความรู้ทางด้านศิลปะนะฮะ แต่ แต่ส่วนตัวนะฮะ มีความชอบพระองค์นี้มาก รู้สึกถูกชะตามากก็ เลยเก็บมาสะสมนะ แล้วก็เอามาเผยแผ่ เป็นข้อมูลลงใน YouTube เผื่อท่านใด รู้จัก ก็มาแบ่งปันความรู้กันนะฮะ ก็ มาให้ชมกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ